อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเอง อยากมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง อยากมีร้านดอกไม้เล็กๆเป็นของตัวเอง อยากมีคาเฟ่ธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง พวกเนี้ยโค้ชบีได้ยินทุกวันครับ แต่ไม่อยากจะไปพูดตรงๆดับฝันนะ แต่คำถามคือไอ้สิ่งที่พวกคุณคิดมาทั้งหมด อยากมีอยากเป็นทั้งหลายเนี่ยมันใช้เงินทุนเท่าไหร่ อยากมีร้านคาเฟ่เล็กๆเป็นของตัวเองก็หลายแสนแล้วนะครับลงทุน อยากมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ถ้าคุณจะเอาให้ครบแบบสวยเยอะก็ลงทุนเป็นแสนนะครับอยากมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นของตัวเอง คุณลองไปติดต่อโรงงานดูแล้วหรือยังครับว่ามันต้องลงทุนเท่าไหร่ หลักหลายหมื่นนะครับ แค่เริ่มต้นคุณก็ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นอ่ะมันคือคำพูดสวยหรูที่เอาไว้ใช้อวดผู้คนครับว่าอนาคตฉันอยากจะทำอย่างนั้น ฉันอยากจะทำอย่างนี้ ในทางปฏิบัติคุณก็ต้องหาเงินก้อนก้อนหนึ่งแล้วคำถามคือ แล้วคุณจะไปหาเงินก้อนก้อนนั้นจากไหนมาลงทุนคำตอบคือไม่รู้ไม่มีหรือก็ไปกู้เข้ามาไปยืมเข้ามาบอกเลยนะห้ามเด็ดขาด เพราะถ้าคุณกู้มาคุณจะไม่มีปัญญาจ่ายเขาเจ๊งแน่นอน เพราะคนที่พูดแบบนี้คือไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน เห็นเขาทำกันได้ร่ำรวยเงินทอง ภาพลักษณ์ดูดี อันนั้นมันคือภาพสวยหรูที่เขาอวดกันตามโซเชียล แค่เริ่มต้นเลยว่าคุณจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนผลิตแบรนด์ตัวเอง ถ้าไม่รู้โค้ชบีจะบอกให้ ให้เริ่มต้นจากการเป็นนายหน้าเขาก่อน การเป็นนายหน้าเขาก่อน ศักดิ์ศรีมันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่ของตัวเองอ่ะมันเป็นนายหน้าเขามันดูกระจอกงอกง่อย คุณรู้น้อยเกินไป เป็นนายหน้าเขารายได้หลักหลายหลายแสนต่อเดือนมีเต็ม TikTok ไปหมดครับ ลูกศิษย์โค้ชบีเป็นนายหน้าเขาเนี่ยครับพัฒนาจากแค่นายหน้าเขาจนกลายไปเป็นเจ้าของแบรนด์รายได้ ห้าหก ล้านต่อเดือนก็มีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอน อย่าเพิ่งเพ้อฝันเยอะกลับมาก่อนมาตั้งหลักมาเป็นนายหน้า TikTok พอรู้แล้วว่าอะไรขายดี ค่อยมาทำแบรนด์ตัวเอง ค่อยลงทุนอ้าวแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาลง ก็ตอนคุณเป็นนายหน้าเขาคุณได้ค่าคอมมารัวๆแล้วไงคุณค่อยเอามาลงทุนตอนนี้ แล้วลงทุนเสร็จเปิดแบรนด์เสร็จแล้วค่อยไปรับตัวแทนรับนายหน้าเป็นสาม step แบบนี้ที่โค้ชบีพูดมาทั้งหมดไม่ได้มาดับฝันใครนะแต่พูดตามความจริงว่าอย่าเพ้อฝันมาก ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโค้ชบีมีสอนนะสอนละเอียดตั้งแต่คุณเริ่มเป็นนายหน้า เริ่มหาสินค้ามาขายเอง และไปสู่ขั้นตอนการหานายหน้ามาช่วยคุณขาย ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ในคอร์ส TikTok ของโค้ชบีคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีทั้งแบบออนไลน์และแบบสอนสด แบบออนไลน์คือคอร์สพร้อมเรียนทันทีโอนเงินปุ๊บแอดมินดึงคุณเข้ากลุ่มเรียนได้เลย ส่วนคอร์สสอนสด หนึ่งถึงสอง เดือนจะจัดหนึ่งรอบ รอบต่อไปจะมีในวันที่เท่าไหร่เนี่ยให้คุณทักเข้ามาถามแอดมินว่าอยากเรียนคอร์ส TikTok แบบสอนสดค่ะ รอบต่อไปวันไหนอย่างไรคะขอรายละเอียดหน่อยค่ะเดี๋ยวแอดมินส่งให้คุณเอง ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อยากมีสินค้าเป็นของตัวเอง อยากทำตามความฝันตัวเอง ให้เริ่มต้นตามที่โค้ชบีแนะนำอย่าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้นะครับเพราะคุณจะเจ๊งแน่นอน ถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok เวลาจะทักหาแอดมินให้จิ้มไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องโค้ชบีแล้วจิ้มมาที่ทักแชทเพจอย่าไปทักที่แชท TikTok ตรงๆ เพราะตรงนั้นจะไม่มีคนอ่าน แต่ถ้าเป็นแชทเพจจะมีแอดมิน standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์